แสนกล้า ชาแนล สวัสดีครับ เหนื่อย มาเทขยะนะ บ้านตัวเอง ยางระเบิดสามเส้นอะ ที่บ้านเลยครับ ต้องจัดกันเองเลย รถยืม เนี่ยยืมขับครับ อะไรยืม บล็อกลมก็ยืม เหล็กงัดก็ยืม ที่เติมลมก็ยืมครับ ยางก็เซ็น ทำโดยช่างแมว ช่างแมวทำได้ทุกอย่างถ้าไม่ขี้เกียจ ติดที่ว่าขี้เกียจครับ บางที วันนี้เขาอารมณ์ดีครับ นี่ นี่เขาอารมณ์ดี คู่หลังไม่เท่าไหร่ อันนี้บอกไว้ก่อนคือหางหางแมวครับ ไม่ใช่หางผม สลับกันวิ่งน้ำหนักมันไม่ได้ครับ สลับกันใส่ เนี่ยครับ ที่เหนื่อยที่สุดก็คือ เส้นนี้ เบียดหิน ล้อหน้าด้วยครับ สงสารเจ๊ป่ะ คู่หน้านี่เปลี่ยนทีเป็นหมื่นครับ คู่หลังยังพอหายางเปอร์เซ็นต์ใส่ได้เส้นละ สองสามพัน เนี่ยหินก้อนเนี้ย นี่ครับ รอยยางดำๆอยู่เลย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย พลาดเองครับ พลาดอย่างไม่น่าให้อภัยตัวเอง ทีเดียวสามเส้น เนี่ย ถอยไปเทกองเนี้ย โดนก่อนคู่หนึ่ง แล้วเดินมากลับรถ เดินหน้ามากลับรถตรงเนี้ย โดนล้อหน้าครับ ไปไหนไม่ได้เลยเกม เหนื่อยครับ ต้องมาเปลี่ยนกันเอง แต่ผม ผมไม่ค่อยเหนื่อยหรอก ผมมีเพื่อนดีครับ เพื่อนที่ดีเขาเนี่ย เขาทำเอง เขาไม่ให้ผมยุ่งวุ่นวายด้วยหรอก ใช่ไหม ฮะ สู้ๆไหม
เดี๋ยวเส้น
ฮะ
เดี๋ยวรวมก่อนไง
ใส่เหรอเส้นนะ ใส่ทีเดียวเลย ไหนคู่กันเส้นคู่กันคู่นี้เหรอ เนี่ยเส้นคู่ เปลี่ยนคู่หนึ่ง แล้วก็อีกเส้น อีกเส้นหนึ่ง เปลี่ยนเนี่ย คู่ในเส้นไหน มีไออุ่นมาให้กำลังใจด้วย ให้กำลังใจพ่อหน่อยเร็ว
ชูชูไอพ่อชูชู ไอพ่อ
ทำได้ทุกอย่าง
เอาได้ยางมาด้วยเหรอ
ถ้าไม่ขี้เกียจ แมวแมว หม้อลมคัด หม้อลมคัดคัดยันนะแมว
อูคุณ
ฮะ
อู
อูแมวนี่แหละ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยววันไหนให้ลมดีๆก่อน
มันนักแข่งเด้อ ตอนนี้อารมณ์ยังไม่ดี
อืม นี่ลมยังไม่ดี
ได้ยางมาด้วยเหรอ
มา
ได้มากี่เส้นนะ
ให้มาสามเส้นของไอ้แมวหมดเลย
เอาแล้วรอหน่า
ว่า เดี๋ยวเฮียจ้อนเขาบอกว่าเขาจะ ถอดยางหน้ามาให้มั้ง เฮียจ้อนต้องขอบคุณผู้เสียสละอีกคนครับเฮียจ้อน แมวสู้สู้แมวสู้ตาย
ได้ยางใหม่คือไม่ยิ้มแย้มเด้อ
เออ
โอ้ยิ้มอย่างนี้ไม่ไหวหรอกวะ
เฮ้ยไหวสิ พี่อุตส่าห์ทำให้แล้วนะ
อย่าทำด้วยเสียง
หึ
เออ
ไม่เปลี่ยนแล้วไม่คิดที่จะไปเปลี่ยนแล้ว
และและที่สำคัญน่ะที่สำคัญน่ะระเบิดไม่มีไม่ไม่มีเสียงเลยนะ
อืม
เปลี่ยนเอาดีกว่าถ้าจะเป็นอย่างนี้
เออ ทั้งสามเส้นน่ะไม่มีเสียงอ่ะ
ได้ยิน ได้ ได้ยินแต่เสียง
เออ
เอาแล้วกูเอาแล้ว เล่นกูแล้ว พักเดินหน้ามากลับรถเอาอีกล้อหน้าเลยกูโอ้โหอะไรมันจะซวยขนาดนั้นวันเดียวสามเส้นเลย น่าสงสารเจ๊เนาะ
สงสารตัวเองก่อนเถอะตอนนี้
คุณแม่
มันบีบใส่ไข่เลย
นี่ สูตรใครก็สูตรมันครับตี ตีนี่
อ่าดูนอนตะทุ่งน่ะ
เนี่ยบนทุ่งกันยางสักอย่าง
เติม เติมเลย
ฮะ เติมไม่ได้หรอกมันต้องเอาหัวจุกออก
ได้
อืมมัน มันจะเติมเข้าไหม เติมไม่เข้าหรอกแมว ต้องถอดจุกออกก่อนลมจะได้แรง งั้นตีอ่ะ เอาค้อนตี
เดี๋ยวดูพี่เติมเขาดิ
นี่แหละ
เติมเขาไม่ต้องมีสอนเก่าตัว
อืม
ของเราเติมไม่ได้เหรอ เติมของเราอ่ะ โอ้สุภาพลูกหลานกูอีก อืมสุภาพลูกหลานน้อยอืมบาทนี่
ครับ
บีกมักคาบของน้อง
เข้าไหม ไม่เข้าดอก ตีตี เขย่าดิเขย่าดิเขย่าดิ เขย่า
เปิดไปดิ
หึ งั้นก็นอนลงตีอ่ะแมว
ไหนพี่จับอะไรไว้ดิ จับที่เติมไว้เอาคอมาด้วย จับที่เติมไว้ หมดลงไป
เอานอนลงอ่ะเอานอนลงดีกว่า เอานอนเอานอนเอานอน
มันต้องมียางรอง
ไม่อย่าง
เอาเต็มนี่ เดี๋ยวออกไหน
เฮ้ย เอางี้เอางี้ นี่นี่เอายางขึ้นยางพวกนี้
เอาเต็มลงเต็มลง
จับงัดขึ้นนะ งัดขึ้นนะ ออกข้างล่างมา ออกข้างล่างออกข้างล่าง ต้องถอดจุกก่อนหูอื้อแล้ว
ถอดจุ๊บเอาอะไรเติมอ่ะ
ลืม ขอลองยางอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองยางตรงนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยเพื่อนกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ